รถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่ง ราคา สี่แสน ต้นๆ เท่านั้นเองที่ใครๆก็ถามหา Toyota Innova สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบห้า ใช้น้อยมากๆ ปีละไม่ถึง สองหมื่น เดี๋ยวเราพาชมด้านในกันนะคะ คันนี้จะมาพร้อมกุญแจรีโมทนะคะ เดี๋ยวเติ้งจะพาชมด้านในนะคะ ถ้าสมมุติว่าภายในคันนี้เป็นอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งค่ะ มาพร้อมกับตัวแอร์อัตโนมัตินะคะ จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ เนี่ยค่ะ เป็น เจ็ด ที่นั่งนะคะ เบาะกำมะหยี่ แล้วก็เป็นกุญแจรีโมท กระจกเปิดปิดไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ เป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ นะคะ นี่นะคะ เป็นเจ็ดที่นั่งเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถพับเก็บขึ้นไปด้านบนได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ใช้อเนกประสงค์มากๆเลยค่ะ พับง่ายๆเลยนะคะ แค่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงด้านล่างขึ้นมานะคะ แล้วก็อันนี้จะมีตัว นี่ค่ะ เกี่ยวแค่นี้เลยค่ะ แยกการใช้งานอิสระสองด้านได้เลยค่ะ Toyota Innova ภายในที่เติ้งจะโชว์นะคะ อันนี้นั่งสบายมากค่ะ ไม่ว่าเพื่อนจะเยอะแค่ไหนก็ไปได้ครบหมดเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เติ้งพาชม Toyota Innova ตัว สองจุดศูนย์ G ด้านในกันไปแล้วนะคะ ทีนี้อยากให้เติ้งย้ำราคาใช่ไหมคะ ว่าราคาของเติ้งเนี่ยประมาณเท่าไหร่ก็เป็นอย่างนี้ดีกว่า เติ้งแจ้งเป็นราคา สี่แสน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็คันนี้พิเศษมากๆก็คือจะเป็นฟรีดาวน์นะคะ พร้อมกับลูกค้ารับดอกเบี้ยพิเศษได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวเนี้ยผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปีนะคะ ผ่อนประมาณ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ เดี๋ยวถ้าไงเต้ยจะฝากเบอร์โทรไว้ข้างล่างนี้นะคะ จะเป็น ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า แปด แปด สาม ค่ะ ถ้ายังไงเนี่ยรถเราเนี่ยมีมากกว่า สามร้อย คันนะคะ ยังไงเนี่ยรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เติ้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ